แลมเพจว่าไงจ้าแลมเพจว่าไงจ้าแลมเพจ อ้าวอ้าว ยังไง
มีตัววาร์ปไปนะตัววาร์ป
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โห
ขวาไปละ เฮ้ยล่าง วิ่งมายาวเลย โอเคอยู่
อุ๊ยขอตีก่อน
บวกเลยบวกเลย
ต้นสั่งบวกแล้วนะครับ คุณต้นสั่งบวก
ไม่แต่
สวย
อูเย่อูเย่มีอีกไหมงับไส้
สวย เอาเลยฮะต่อ
เอาเลยฮะเอาเลยฮะผมชอบทำตามครับผมทำตามคุณต้นผมทำตามคุณต้น
ยาวไปยาวไป
โอ้ยโอ้ย you have white shot ช่วยผมด้วยอ่าฮะ อ๋อ ใครใส่โคนให้เราปะ
ลอยถอยเลย
โอเคขอบคุณมากไปแล้ว
โหดีนะเมื่อกี้ไซโคน
โอเคบางคลิปบางคลิปบางคลิป เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่กับ TMP TV ครับ พอดีว่าผมไปดู TMP TV ไลฟ์สดอยู่นะครับ แล้วก็มีคนเห็นนะครับก็เลยดันผมขึ้นมาเล่นนะครับ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ คือผมก็เพิ่งหัดแคสเกมได้ไม่นานนะครับ ผมยังไม่ชินกับการ ไลฟ์สดนะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ตอนนี้มือสั่นมาก
คีปมันเยอะกว่า
อุ้ยเสียงใครอ่ะเสียงคนในทีมน่ารักเลยนะครับ
ตันวอลด้วยถอยเลย
อย่างนี้มีกำลังใจเล่นนะครับมีสาวอยู่ในทีมนะครับ
เมื่อกี้มันจะแบบจะตันของไงแล้วมันเดินแยกกัน โอเค
ไอตัวใหม่นี่แม่งป่วนจริงๆเลยว่ะยิง skill หนึ่งไม่พักเลย
ล่างหายหนึ่งครับ
ตัวอะไรอะครับ
ปั๊บเป็ด
โอเคเดี๋ยวเข้ากลางเลยฮะเข้ากลางเลยมาเฟดมา
โอ้ยนิดเดียว
แล้วก็เรียบร้อยฮะเลนบนของเรานะครับ โดนไปแล้วหนึ่งศพครับผม
เอามาลาฟาร์มไปก่อน
หายไปนานแล้วเนี่ยปั๊บเป็ดอะ
เอาต้นไม้ไปยัง เบเฮเอาไม่ออกโอเค
มาแก๊งกลางเลยครับ
เดี๋ยวผมปักหวาดก่อนนะครับ อึ๊บ
เข้าหลังเลยนะเดี๋ยวเตรียมละ เข้าไปแล้วตันเลยนะไป เนี่ยเข้าไปตันเลยตันให้โดนนะใจเย็นนะเว้ยเอาเลยเอาเลย
ตอนนี้คุณต้นก็ สั่งครับ
โอ้โห
สั่งลูกทีมนะครับ
แม่งสไลด์ไวเกิน
เสียงน่าฟังมากนะคุณต้น เสียงดูนุ่มนวลอบอุ่นนะครับเป็นผู้ชายอบอุ่น จึ๊ก
เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาเลย
ส่วนน้ำเสียงผมก็สาวฟังแล้วก็วิ่งหนีครับเพราะว่า นึกว่ากวนตีนเขานะครับ
Behold my wicked brilliance! <laughs>
เฮ้ยเหมือนแรมเพจล็อกใครไม่รู้อ่ะ
ระวังระวังน่าจะล็อกเฟดหรือเปล่า
พอเราก็ว้ากลับบ้านได้
ศัตรูหายไป
เฮ้ยจะเอามีความอยากเอา มีความอยากเอามีความอยากเอาพุ่ง ยิง ยิง ยิงเรียบร้อยครับผม
ดวงตาย
อย่าฟันฉันอมุ
โอ้โหโดน
แต่ไม่รู้ว่าจะไปเลนไหน
ลลา
แลมเพจมากลางนะ
เอากลางได้ปะ เดี๋ยวไปกลาง
เดี๋ยวพุดดิ้งปิดเสียงโทรศัพท์ไปดิ มันเข้าอ่ะ
โอเค
เอาละตอนนี้
ข้างล่างฮะเอ้ยแลมเพจล็อกไปบนแล้วแลมเพจล็อกบนแล้ว
คิวปั๊บเป็ดไปหนึ่ง เราฟาร์มสบายแล้วนะฮะ
ระวังนะเบมอสวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย เฟดรอช่วย
มาแล้วจึ๊ก ยิง ยิงเรียบร้อยครับผม
สวยระวังนะฮะ
มีไนท์ฮาวด้วยเหรอวะ โอ้ยมีจริงด้วยเราจะเอาปะล่ะอ่ะเราจะเอาไหมล่ะ เอออ่ะ อ่ะหายตัวแล้วไงอ่ะหายตัวแล้วไงหายตัวแล้วไงเรา
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
นี่ขจัดไป 3 แล้วเหรอเนี่ย
เอาว่ะจัดไปสามแล้วเว้ย
บ้าหรือเปล่ามา5ข้าก็ตบเรียบ
อันติของบุตแวกเนี่ยยิงเห็นไนท์ฮาวนะครับเมื่อกี้ไนท์ฮาวพลาดนะครับ พลาดมาตีเรานะครับ
เดี๋ยวเฟดครับเข้ากลางหน่อยนะ
ไม่รู้ว่ามือไปโดนหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่ควรจะตีบุตแวกนะครับ
โอเค
อาจจะแบบเดินไล่ตามหลังอยู่แล้วแบบมือไปโดนนะครับ
ว้ามาเลยว้ามาเลยเดี๋ยวจะทุบให้
พลาดเลย เล่นแครี่แต่ว่าปักหวานนะครับ <laughs> ช่วยๆกันนะครับช่วยๆกัน
วิ่งตรงๆเลยวิ่งตรงๆเลย
ไม่ทันแล้ว
งั้น
มีการซุ่มแปะมีการซุ่มแปะ
เอามาวิ่งมา
มีการซุ่มแปะ
ตันเลยตันเลย
เอ้ยแล้วผมทำเพื่อนเสียปะเนี่ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยครับผม
Murder.
ตอนนี้คิวไป3แล้วนะครับความรู้สึก ความเป็นตัวเอง ความเป็นตัวของตัวเองเริ่มกลับมานะครับ ตอนแรกๆนี่กังวลนะครับว่า ผมควรจะทำตัวยังไงนะครับ ไลฟ์สดคู่กับ TMP TV นะครับ โอเค ตอนนี้เราเวล8นะครับ เลนล่างมีแรมเพจกับพับเพจนะครับ บนหายหมดครับผมเอ้ยล่างหายหมด
อะดรีนาลีนไปบนด้วยข้างบนระวังนะ
โอเค
ล่างมาแล้วล่างมา2แล้ว
ข้างล่างจัดหน่อยไหมล่ะ เพชรจี้จัดปะจัดปะเดี๋ยว warp ลง
ได้หมดถ้าสดชื่น
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึง ดันคลิปไปก่อน
อะดรีนาลีนมาไม่แฮ
เออแรมเพจวิ่งหมดแล้ว
เอ้ยบนโดนว่ะ
หมดกลาง
บนกลับมาบนกลับมา
เอานี่ก็ได้มั้งเอานี่ก็ได้มั้งมันยังไม่เวล6มันยังไม่เวล6โอ้ยมันดึงครับมันดึงลาครับ
แรมเพจไปบนแล้วล็อกไปแล้ว
มันดึงลาแต่ว่าเราจะหนีเราไปไหนจะหนีเราไปไหนล่ะจ๊ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
จริงๆควรจะดึงผมนะครับ
เบเจ๊ขอโทษจะช่วยไม่ได้ เมื่อกี้
เฮ้ยแต่มีค่าเท่ากันน่ะดึงผมอมุลลาก็คิวได้อยู่ดีนะผมว่า จึ๊ด
ระวัง
แลมเพจว่าไงจ้าแลมเพจว่าไงจ้าแลมเพจ อ้าวอ้าว ยังไง
มีตัววาร์ปไปนะวาร์ป
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โห
วาไปละ เฮ้ยล่าง วิ่งมายาวเลย จะช่วยอยู่
อุ้ยขอตีก่อน
แหมมันช่างหอมฉุย
เอาเอาอย่าไม่นะอุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหเรียบร้อยฮะ
วาร์ปไปช่วยแล้ว
เดี๋ยวมากด regen นี่ฮัลโหลฮัลโหลเพชรจี้มากด regen นะ
โอ้มี regen ให้ด้วยนะครับโอ้โห น้ำใจงามนะครับ
ปับเป็ดไม่แหลมอ่ะแต่ก็ได้อยู่นะ
เอาเลยฮะปั๊บเป็ดมา เข้าเลยตันเลย
คุณต้นสั่งแล้วนะครับปั๊บเป็ด
ตันเลย
ตอนไม่เอาไม่เอาแล้ว
<laughs> เมื่อกี้หลอกใช่ไหมเมื่อกี้ตันหลอกใช่ไหม
เมื่อกี้ว่าก็กดตัวแล้วนะเว้ย
โอ้โห ใจละลายแป๊บ
นึกว่าสตันหลอก
เอ้ยขู่ไว้ก่อน
โชเดะ
เอาละลุยของละ
เงียบๆเดี๋ยวมันรู้
เบเฮมาเบเฮมา บวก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 
ระวัง ศัตรูหายไป
เบเฮมา เตรียมนะฮะเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยระวังระวัง
ศัตรู
ตอน
ไอ้ฮา
หายไป
นี้ยังไม่มีใครมายุ่งกันละอุ้ยแรมเพจ
วอยู่ไหนวะ
ไอ้ลิง
ผ่านหน้าไป
ไม่รู้อยู่
จ๋อ
แป๊บนึง
ตรงวอร์ดไว้ก็ได้
เอ็งอย่ามาทำซ่า
ตันได้ปะ
เมื่อกี้แรมเพจผ่านหน้าไปนะครับผม
สตัน
Your legend, it haunts me.
ไม่รู้จะช่วย
ตอนนี้เราได้โทเค็นมาแล้วนะครับ
ทำเหตุอยู่ข้างบน ไม่เอาคลิปมันเยอะมาก
This here thing you bash righteously. Mekes.
ไปไหนดีครับผม
Be real fun. Oh, that
ระวัง
dear. This be real fun.
เอาเป้าเบเฮเอาเป้าจ้า
เฮ้ยข้างบนระวังนะเว้ยอะดรีนาลีนไปแล้วนะ
ศัตรูหายไป
ไม่มีมานา แต่วอลมันก็เห็นปะวะ
เฮ้ยโดนแล้ว
มันรู้ได้
นั่นอะดรีนาลีนไป
เวน
อ๋อ
แล้ว
คือผมจะพุ่งไปทางไนฮาวเลยครับแต่ว่า
หลายตีเลยนะไปช่วยอยู่ไปช่วย
เบเฮโดนเบเฮปิดทางก็เลยพุ่งมาทางนี้เฉยเลย
วิ่งขวารอดวิ่งขวารอด วิ่งขวามา
แม่
บวกเลยบวกเลย
คุณต้นสั่งบวกแล้วนะครับคุณต้นสั่งบวก
ไม่แปลว่า
สวย ต่อต่อต่อ
วะ
เอาต่อเลย
อ้าวชิบหายแล้ว เดี๋ยวดิไนฮาวเดี๋ยวดิ แต่แรมเพจไม่เดี่ยวกับผมนะครับ ไม่มีดัดนะครับผมไม่มีดัด
A gruesome twosome.
A gruesome twosome
โอเคครับ
ไนฮาวครับไนฮาว ขอสักจึกหนึ่งได้ไหม โอ้โหติดหมอกติดหมอก รอเดินผ่านวาด มา มันไม่มาว่ะ อุ้ยไม่อยากโดนแมลงเลยอ่ะไม่ชอบ
เข้าเลยอามาลาเข้าเลยฮะเข้าเลยเข้า
อามุลลาเข้าครับคุณต้นสั่งแล้วครับ แต่ว่ามันหมอกนะครับ
เฟดเดี๋ยววินวอล์กเข้าในป่าหาได้เลยนะเดี๋ยววิ่งตามไป
มันติด dark นะครับ
เอาป่า บนใช่ไหม
ป่านี่ป่าเขา
เฮ้ยแลมเพจแลมเพจ
เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่โอ้โหเดี๋ยวไม่ไหวครับผม ยืนกลางดงไม่ได้นะครับ
ระวัง
เฟดเข้าให้เฟดเข้าให้ โอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสตันสิจ๊ะ เวลาเพจไนท์ฮาวเดี๋ยว ใจเย็นก่อนไอ้สอง ใจเย็นก่อนไอ้สองจึ๊กเรียบร้อยครับผม
กูจะแทงให้มิดเลย
ยูแฮปไวช็อตตัวไหนตัวจริงครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมมันพุ่งไปนู่นแล้ว เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อน มาขอยิงทีโอ้โหมืด
รัด
มันหายตัวไปก่อนที่ผมจะยิงถึงนะครับอ้าวแล้วจะเอาเบเน
ของพี่กำลังขึ้น
ใจเย็นๆสิจ้าไนท์ฮาวจ๋า ไม่เห็นเลยจ้าวุดแหวกอยู่ตรงนี้ เอาแล้วครับตอนนี้เราก็ได้เป็น New Stone แล้วนะครับ เอามาป้องกันอะดรีนาลีนนะครับป้องกันแรมเพจได้ด้วยป้องกันเพสเลนได้ด้วยนะครับป้องกันไนท์ฮาวได้ด้วยป้องกันปัปเป็ดได้ด้วยนะครับกันได้ทุกตัวเลยนะครับผม แล้วกูจะพูดทีละตัวทำไมวะเนี่ย พูดว่ากันได้ทุกตัวก็ตั้งแต่แรกก็จบนะครับ อายแม่งเลยแล้วกันนะครับ หมั่นไส้ไนท์ฮาวนะครับ
เดี๋ยวเอาวอร์ดฟ้าวอร์ดส้มให้พี่ก็ได้พี่ปักให้ ขอบคุณครับ
มัน
ตังฮะ
ไปอยู่ป่าบ้านเราไอ้บ้านมันอะ
โดนแล้ว วอร์ดส้มเลยลงเลย ลงวอร์ดส้มตรงนี้ด่วนเลย
เข้าปะทะตรงนี้
เอ๊ะวอร์ดฟ้าวอร์ดฟ้าปักเลยฮะเข้าเลย นี่ตรงนี้
ติ๊กอีกรอบ
เข้าปะทะตรงนี้
ตึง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 อุ้ยในฮาวอุ้ยในฮาวตึมโหยัดหน้าไปที
เข้าดิ
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนเนี้ยใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
ตามไปดิไป
อุ้ยแรมเพจล็อกใครวะ
เอาดิบอกดิบอกดิ
มันตันมันตันมันตัน โอ้ยมั่วครับมั่วมั่วเริ่มแตกวงแล้ว
จับได้ไหม
กลับได้ไหมแต่ว่าตัวนี้โดนคุณต้นล็อกแล้วก็เรียบร้อยไหมแล้วก็เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผม
ยิง
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้วนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้า
ยังไงฮะแรมเพจโอ้โห
เอาป้อมเลยฮะ
ข้าก็ตบเรียบ
skill เฟสสวยมากเลยอ่ะชอบว่ะ
ป้อมกลางป้อมกลาง เข้าได้ปะ
แต่ต่อไปผมจะขึ้นเป็นดูดเลือดเล็กนะครับเอาปะล่ะ สดครับสดสดบุดแบกสด
เอาได้นะ
<laughs> ถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยใครโดนวะ คุณต้นโดนนะครับ คุณต้นโดนโอ้แล้วผมก็โดนตาม ยังไงล่ะนายฮาวจะเอาเหรอจ๊ะ ตอนนี้นูสตูนเอ้ย <laughs> นูสโตนนะฮะคูดาวเสร็จแล้วนะครับ ขอสักจึ๊กนึงได้ไหมขอสักจึ๊กนึงได้ไหมขอสักจึ๊กนึงได้ไหม
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
มันโดดหลบรอบ
โอ้ไม่รู้จัก
อันนี้อะดรีนาลีนตัวปลอมนะครับ
ตบกูยังลูก
ตัวจริงอยู่ไหนละจ๊ะ
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมพี่เปิดให้ เข้าได้ปะ
ผมเข้าได้ครับ
เข้านะเอาบกนะมา
อ้าวชิบหายคุณต้นไปไหนแล้ววะ เข้าไม่ทันนะเพื่อนอ๋อเบเฮเข้าทันอยู่
เอาดิ
ปึ๊บยิงเรียบร้อยฮะ
สวยฮะป้อมกลางเลย วิ่งระวังในฮาว
ไนฮาวโอ้โหเก็บ
นั่น
เบเฮนะครับ จึ๊กเรียบร้อยละไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบว่าจะตายหรือเปล่านะครับแบบนี้
ป้อมกลางให้แตกก่อนครับอต่อ เอาป้อมก่อนดีกว่าหาเงินหน่อย
คิดว่าคุ้มไหมครับไนฮาว แต่ผมตอบแทนไนฮาวนะครับว่าคุ้มนะครับ <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นโหมด CM นะครับ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
โหมด CM เราตายแล้วไม่เสียเลือดนะครับแต่ถ้าเป็นโหมด normal นี่โคตรจะไม่คุ้มเลยฮะค่าเบเฮแลกกับไนฮาวซึ่งเป็น carry นะครับ ไม่คุ้มเลยฮะถ้าเป็น normal นะฮะ แต่ถ้า CM โอเคครับ
เดี๋ยวฟาร์มไปก่อนก็ได้ครับวิ่งมาก็ได้เปลือง
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย3ตัวโอ้โห นี่ถ้าไม่มีนูนี่โดนแรมเพจพุ่งใส่แล้วนะเนี่ย
วินวอล์กหาได้เลยนะ
โอเค
ระวังระวัง
โอ้โหมาอย่างเยอะ
อุ๊ย
เอาดิเอาดิบวกดิตัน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 เลยไม่ต้องฟันแล้วตันเลยเอ้อ
มันมาอีกแล้ว โอ อูเย่อูเย่มีอีกไหมงับไส้
สวย เอาเลยฮะต่อ
เอาเลยฮะเอาเลยฮะผมชอบทำตามครับผมทำตามคุณต้นผมทำตามคุณต้น
โอ้ยโดนอีนี่
ยาวไปยาวไป
โอ้ยโอ้ย you have white shot ช่วยผมด้วยอ่าฮะ
เด็ก ไปน้อง
อ๋อ ใครใส่โคนให้เราปะ
รออยู่ถอยเลย
โอเคขอบคุณมากไปแล้ว
โหดีนะเมื่อกี้ใส่คนทัน
ขอบคุณครับ
ครับผม แล้วไอ้นี่ดิเอาดิ มีไอปะ ไม่มีเหรอ งั้นถอยก่อนครับถอยกลับบ้านก่อนปะ กับ
ระวัง
ตอนนี้บ้านเมืองสงบนะครับ ขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับผม
มีดันไหมอะ ฮัลโหล
เฮ้ย รู้สึกเหมือน Rampage วิ่งอะ
พี่ตายเกิด
จึ๊ก
มีอีกไหมไอ้งามไส้นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เรียบร้อย ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้แล้วนะฮะ อุ้ยไซโคนแล้วล็อกอย่างนี้ โอ้โห สเต็ปคุณต้นนะ ไซโคนก่อนแล้ววางล็อกนะฮะ
เอาให้ยิงกันก็ได้นะเดี๋ยวช่วยของให้
ยิงไป ยิงไปเรียบร้อยฮะ
สองตัว
ไส้
อีกตัวเดียว immortal นะฮะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
รอแล้วเดี๋ยวอะดรีนาลีนเนี่ยผมล็อกทางป้อมให้
เฮ้ย
เรียบร้อยฮะ ได้ป้อมแล้ว
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้ตื่นเต้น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  เฮ้ย ตอนนี้ตัวเริ่มสั่นนะครับ คุณต้น
มาหน่อย
ล็อกแล้ว ไปไม่ทัน ไปไม่ทัน โอเค โอเค
ไม่ขนามือพี่เลย
โอเคโอเค
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
ขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้เพื่อนเราปล่อยให้เราฆ่านะครับ
เดี๋ยวบวกนะฮะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
ข้าบอกเอ็งแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
อือหือ